เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่น่าจับตามองมากเลยครับตอนนี้ก็คือมันมีข่าวลือหนาหูเลยครับว่าท่านผู้นำสีจิ้นผิงของจีนอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งยาวนานอย่างที่หลายคนนั้นคาดคิดแม้ว่าภาพลักษณ์ภายนอกนั้นจะดูเหมือนกับว่าท่านกุมอำนาจแบบเบ็ดเสร็จแล้วจากการเดินทางไปต่างประเทศอยู่บ่อยครั้งแต่ว่ากระแสข่าวล่าสุดนี่สิครับมันก็แรงซะจนน่าคิดว่าท่านน่ะอาจจะต้องลงจากตำแหน่งในฤดูใบไม้ร่วงปีนี้เลยก็เป็นไปได้ครับเรื่องของเรื่องก็คือพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับเขาก็มีกำหนดจะจัดประชุมใหญ่ที่เรียกกันว่าการประชุมเต็มคณะครั้งที่สี่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่นะครับแต่จนป่านนี้แล้วพฤษภา สองพันยี่สิบห้า น่ะก็ยังไม่จัดขึ้นสักทีและยิ่งสถานการณ์เศรษฐกิจของจีนมันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับข่าวลือที่ว่าท่านสีจิ้นผิงนั้นจะถูกกดดันให้พ้นจากตำแหน่งมันก็ยิ่งโหมกระพือเข้าไปใหญ่เลยทีเดียวมันก็ได้มีการกล่าวอ้างกันนะครับว่าตอนนี้น่ะบรรดาผู้ใหญ่ในพรรคก็กำลังกดดันให้ท่านเสียสละตำแหน่งผู้นำสูงสุดในการประชุมที่จะถึงนี้ครับแถมยังบอกด้วยว่ามีการเตรียมตัวผู้ที่จะมาสืบทอดตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองในด้านของนักวิจารณ์การเมืองในอเมริกาที่ชื่อไถชิงขุนนะครับที่เขาว่ากันว่ามีสายสัมพันธ์วงในของจีนก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเลยครับว่ามันมีการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันอยู่เบื้องหลังและการประชุมเต็มคณะครั้งที่สี่ที่จะถึงนี่แหละครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ปัญหาเศรษฐกิจความกดดันจากนานาชาติบวกกับข่าวลือในเรื่องของสุขภาพท่านสีเองมันก็ทำให้คนสำคัญในพรรคก็เริ่มจะหมดความอดทนแล้วก็พยายามจะบีบบังคับให้ท่านนั้นลงจากตำแหน่งตามข้อมูลที่คุณไถว่ามานะครับรายชื่อของผู้นำชุดใหม่ที่ถูกวางตัวไว้แล้วและนั่นก็คือท่านติงเซี่ยวเสียงหนึ่งในเจ็ดสมาชิกคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมืองชุดปัจจุบันแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีบริหารอยู่ด้วยจะมารับตำแหน่งเลขาธิการพรรคคนต่อไปนั่นเองครับส่วนในด้านคุณเฉินชี่หนิงเลขาธิการพรรคประจำนครเซี่ยงไฮ้นั้นก็ได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีขณะที่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคุณหลีเฉียงนั้นก็จะย้ายเก้าอี้ไปนั่งเป็นประธานสภาประชาชนแห่งชาติแทนส่วนรองนายกรัฐมนตรีจางกัวซิงก็จะมารับตำแหน่งเดิมของคุณติงทีนี้มาดูที่คุณติงเซี่ยวเสียงที่คาดกันว่าจะมาแทนท่านสีกันบ้างนะครับส่วนใหญ่แล้วประวัติการทำงานของท่านก็คือการเป็นเลขานุการส่วนตัวและก็หัวหน้าสำนักงานของท่านสีมาโดยตลอดไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านการบริหารงานระดับมณฑลหรือว่าดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจโดยตรงเลยแม้แต่ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีบริหารในปัจจุบันหลายคนก็มองว่าเป็นแค่ตำแหน่งรักษาการเท่านั้นเองครับนักวิชาการที่ชื่อตู้จงก็เคยบอกไว้นะครับว่าคนใกล้ชิดของท่านสีนั้นน่ะก็จะมีหลายคนที่อาจจะมีวาระซ่อนเร้นของตัวเองอยู่คุณไถนะครับเขาก็อ้างว่า คุณติงน่ะก็หวังให้ท่านสีจิ้นผิงเสนอชื่อตัวเองเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งเหมือนกับที่ท่านเหมาเจ๋อตงเคยทำกับคุณหัวโกเฟิงก่อนที่ท่านเหมาจะถึงแก่อสัญกรรมนั่นแหละครับคุณไถเองเนี่ยก็ยังบอกอีกครับว่าท่านสีจิ้นผิงอาจจะใช้เรื่องสุขภาพเป็นข้ออ้างในการลงจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้วก็ออกจากคณะกรรมการถาวรไปแต่ก็จะยังคงดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วก็ประมุขของกองทัพอยู่ว่ากันว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคก็ได้ตกลงกันแล้วครับว่าท่านสีน่ะก็จะต้องค่อยๆลดบทบาทตัวเองลงไปเรื่อยๆจนถึงการประชุมสมัชชาพรรคครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ท่านจะต้องส่งมอบทุกอย่างและแม้กระทั่งก่อนหน้านั้นท่านก็จะไม่มีอำนาจควบคุมกองทัพอย่างจริงจังอีกต่อไปแล้วและถ้าหากท่านสีจิ้นผิงนะครับต้องสละตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้วออกจากคณะกรรมการถาวรจริงๆนั้นมันก็หมายถึงการสูญเสียอำนาจครั้งใหญ่เลยครับเพราะว่าในจีนนั้นน่ะตำแหน่งประธานาธิบดีมีอำนาจที่แท้จริงน้อยมากกองทัพนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญในการกุมอำนาจและถึงแม้ว่าท่านสีเองจะยังคงเป็นประธานคณะกรรมาธิการทหารอยู่แต่กองทัพก็ถูกควบคุมโดยพรรคคอมมิวนิสต์และนั่นก็หมายความว่าเลขาธิการพรรคจะมีอิทธิพลมากกว่าอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงหลังๆมานี้เองพันธมิตรของท่านสีในกองทัพก็ดูเหมือนจะเจอปัญหาหนักหนาสาหัสเอาการอยู่เหมือนกันครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่ารองประธานคณะกรรมาธิการอย่างท่านจางโย่เสียนั้นจะมาเป็นผู้กุมบังเหียนอยู่ในตอนนี้นั่นเองครับคือหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมสมัชชาครั้งที่ ยี่สิบ ไปแล้วนั้นมันก็ได้เกิดความขัดแย้งภายในหมู่พันธมิตรของท่านสีจิ้นผิงเองนี่แหละครับมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งในกองทัพแล้วก็อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีนหลายสิบคนครับถูกสอบสวนซึ่งรวมถึงอดีตรัฐมนตรีกลาโหมถึงสองคนก็คือท่านเว่ยเฟิงเหอและท่านหลีซางฟู่ด้วยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับปี สองพันยี่สิบสี่ ท่านเหมียวหัวซึ่งก็ถือเป็นผู้ที่ภักดีต่อท่านสีก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งในคณะกรรมาธิการการทหารส่วนกลางไปอีกคนแล้วพอหลังจากการประชุมสองสภาในปีนี้รองประธานเหอเว่ยตงก็หายหน้าหายตาไปเลยผู้สังเกตการบางคนนั้นก็เลยเชื่อว่าท่านจางโย่เสียที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้อาวุโสในพรรคกำลังเป็นผู้นำในการกวาดล้างกลุ่มก๊กของท่านสีจิ้นผิงในกองทัพอยู่นั่นเอง แต่บางคนก็แย้งนะครับว่าการกวาดล้างพวกนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์การต่อต้านทุจริตของท่านสีเองนั่นแหละครับแต่ว่านักวิจารณ์ในอเมริกาอย่างคุณจ้งกงครับก็ตั้งคำถามกับทฤษฎีนี้เหมือนกันครับเขาก็ชี้ว่านายพลเหล่านี้ทั้งหมดน่ะก็ถูกเลือกโดยท่านสีเองแล้วก็เพิ่งจะอยู่ในอำนาจได้ไม่นานและถ้าท่านสีครับกำลังเล่นงานพวกเขาอยู่จริงมันก็เหมือนกับว่าท่านน่ะกำลังต่อสู้กับตัวเองอยู่หรือเปล่านะคุณเย่าเฉิงอดีตนายทหารเรือที่ตอนนี้อยู่ในอเมริกาครับเขาก็บอกในทำนองเดียวกันครับว่าตำแหน่งของท่านสีน่ะมันจะไม่ยั่งยืนและเขาก็เชื่อว่าพอถึงเวลาประชุมเต็มคณะครั้งที่สี่ท่านสีก็จะเหลือแต่ตำแหน่งในนามเท่านั้นเองคุณเหยานะครับก็คาดการณ์ว่าท่านสีน่ะจะลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดแต่ก็จะยังคงดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่ และจากนั้นครับก็จะก้าวลงจากตำแหน่งอย่างสมบูรณ์ในการประชุมสมัชชาพรรคครั้งต่อไป ซึ่งคุณเย่าคนนี้ครับก็มีประวัติการคาดการณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำอยู่เหมือนกันนะครับ รายงานก่อนหน้านี้ของเขาในเรื่องการกวาดล้างนายพลในกองกำลังจรวดนั้นก็ได้รับการยืนยันในภายหลังแล้วครับว่ามันจริง แต่ก็ยังมีอีกกระแสข่าวหนึ่งนะครับ บางคนนั้นก็บอกว่าคุณหูซุ่นหัว ซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นแค่รองประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนจะมารับตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้วก็ประมุขของกองทัพแทน คุณหูนี่นะครับก็จะเป็นตัวแทนของกลุ่มสันนิบาตเยาวชนคอมมิวนิสต์ที่ท่านสีจิ้นผิงกดดันอย่างหนักในการประชุมสมัชชาพรรคครั้งที่ ยี่สิบ เขาเคยถูกมองว่าเป็นผู้สืบทอดที่ท่านหูจิ้นเทาเลือกไว้ด้วยนะครับ คุณจางเว่ยกัวที่เป็นอดีตนักข่าววันเวโพนั้นก็เพิ่งจะคาดการณ์ผ่านโซเชียลมีเดียไปหมาดๆครับว่าคุณหูซุ่นหัวเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากๆเลย ที่จะได้ขึ้นมาสู่อำนาจ แล้วการก้าวขึ้นมาของเขานะครับ มันก็อาจจะไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ ถึงแม้ว่าคุณหูนั้นจะถูกถอดออกจากโปลิตบูโร ในการประชุมสมัชชาพรรคครั้งล่าสุดไปแล้ว แต่เขานั้นก็กลับมามีบทบาทอีกครั้ง มีข่าวนะครับว่าเขาเน่ะไปเยือนฮันหุยเมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็ยังเดินทางไปอีกหลายประเทศในแอฟริกาด้วยครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือคุณสือไท่เฟิง อดีตหัวหน้ากรรมการจัดตั้งแนวร่วมที่เพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ากรรมการจัดตั้งส่วนกลางแบบกระทันหันเลยครับ แถมยังได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองหัวหน้าทีมตรวจสอบส่วนกลาง แล้วก็รองหัวหน้าคณะการทำงานสร้างพรรคอีกด้วย เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ คุณไส้เซี่ย อดีตศาสตราจารย์โรงเรียนพรรคกลางที่เกษียณไปแล้วนั้นก็ได้โพสต์ข้อความในเอ็กซ์ครับว่าคุณสือไท่เฟิงเนี่ยก็เคยได้รับการเลื่อนตำแหน่งย้อนหลังไปในปี สองพันหนึ่ง โดยท่านหูจิ้นเทาให้เป็นรองอธิบดีของโรงเรียน ประเด็นของคุณไส้นะครับก็คือคุณสือน่ะมีความสอดคล้องกับกลุ่มของท่านหูจิ้นเทานั่นเองครับ คุณโจเซี่ยวหุยนักวิจารณ์สถานการณ์ปัจจุบันนั้นก็เชื่อครับว่าการย้ายของคุณสือไปกรมการจัดตั้ง มันอาจจะเป็นเพราะว่าท่านหูจิ้นเทาครับ และผู้อาวุโสในพรรคคนอื่นๆน่ะก็ยังคงพยายามที่จะมีอิทธิพลต่อทิศทางการเมือง พวกเขาอ่ะต้องการควบคุมไม่เพียงแต่กองทัพเท่านั้นครับ แต่ยังรวมไปถึงสื่อสาธารณะ แล้วก็การตัดสินใจในด้านบุคลากรอีกด้วยครับแต่ณเวลานี้เองครับท่านผู้ชม มันก็ยังไม่มีข้อกล่าวอ้างไหนเลยนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับการลงตำแหน่งของท่านสีจิ้นผิงที่สามารถยืนยันได้ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็มักจะมีเค้าลางของความจริงอยู่เบื้องหลังข่าวลือพวกนี้แหละครับ รายงานเหล่านี้นะครับมันอาจจะเป็นสัญญาณของการต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันภายในระดับสูงสุดของพรรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการประชุมเต็มคณะครั้งที่สี่ ที่สำคัญที่กำลังจะมาถึงนี่นะครับ มันก็เป็นไปได้นะครับว่ากลุ่มก๊กต่างๆกำลังปล่อยข้อมูลออกมา เพื่อชี้นำกระแสก่อนการประชุมนั่นเองครับ และเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมครับ คุณคาซึจิ นากาซาวะ นักเขียนอาวุโสของนิเคอิเอเชียนก็ได้เขียนเอาไว้ครับว่าการต่อสู้ระหว่างกลุ่มก๊กภายในพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมันกำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เพราะการตัดสินใจทางการเมืองในปีนี้นั้นมันก็มีแนวโน้มที่จะกำหนดทิศทางผู้นำรุ่นต่อไป พายุทางการเมืองครั้งใหญ่มันอาจจะกำลังก่อตัวขึ้นในกรุงไปจริงก็เป็นไปได้คุณหวังโย่ฉุนครับอดีตเจ้าหน้าที่ที่ต่อต้านการทุจริตก็ได้กล่าวว่าถ้าหากท่านสีครับท่านสูญเสียบทบาทสูงสุดในพรรคแล้วก็กองทัพในฤดูใบไม้ร่วงนี้จริงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าท่านนะครับได้สร้างศัตรูไว้มากเกินไปในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาคือภายใต้การรณรงค์ต่อสู้กับการทุจริตนี่นะครับท่านสีจิ้นผิงเนี่ยก็ได้โค่นล้มเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงไปกว่าหนึ่งร้อยหกสิบนายเลยนะครับตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันสูงกว่าจำนวนนายพลทั้งหมดที่พรรคสูญเสียไปนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เสียอีกครับทั้งจากสงครามการเมืองแล้วก็ความขัดแย้งกับต่างชาติและการปฏิวัติวัฒนธรรมร่วมกันนั่นเองครับในการประชุมสมัชชาพรรคครั้งที่ ยี่สิบ นั้นท่านสีก็ได้กีดกันกลุ่มสันนิบาตเยาวชนคอมมิวนิสต์ออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับพวกดาวรุ่งทั้งหมดจากกลุ่มนั้นก็ถูกสกัดไม่ให้เข้าสู่โปลิตบูโรเลยแล้วในพิธีปิดการประชุมสมัชชาพรรคต่อหน้ากล้องสื่อต่างชาติสีจิ้นผิงก็สั่งให้ท่านหูจินเทาซึ่งเคยเป็นผู้นำสูงสุดของจีนแล้วก็อายุ แปดสิบ ปีนะครับถูกนำตัวออกจากที่ประชุมอย่างค่อนข้างจะแข็งกร้าวเหตุการณ์นั้นน่ะมันก็น่าตกใจมากจริงๆครับผู้ที่นั่งอยู่บนเวทีในขณะนั้นนะครับก็คือท่านซ่งผิงอดีตสมาชิกคณะกรรมการถาวรโปลิตบูโรที่เคยสนับสนุนอาชีพของท่านหูจิ้นเทาท่านมีอายุถึงหนึ่งร้อยห้าปีแล้วนะครับอีกบุคคลที่สำคัญของกลุ่มสันนิบาตเยาวชนคอมมิวนิสต์ก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีหลีเขอเชียงครับก็มาถึงแก่อสัญกรรมอย่างกระทันหันเพียงแค่เจ็ดเดือนหลังเกษียณอายุแล้วพอคุณกวนหมิงอดีตผู้สื่อข่าวสำนักข่าวชินหัวครับตั้งคำถามต่อสาธารณะเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของท่านหลีน่ะเขาก็ถูกตัดสินจำคุกไปเลยหนึ่งปีครับเหตุการณ์เหล่านี้น่ะมันก็ยิ่งทำให้เกิดความไม่พอใจต่อท่านสีจิ้นผิงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับท่านสีจิ้นผิงครับยังทำให้บุคคลสำคัญเกือบทั้งหมดจากกลุ่มที่เรียกว่าทายาทรุ่นที่สองของพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งก็คือลูกหลานของกลุ่มผู้ที่ก่อตั้งระบอบคอมมิวนิสต์ตีตัวออกห่างด้วยครับย้อนกลับไปตอนที่ท่านสีจิ้นผิงครับขึ้นสู่อำนาจครั้งแรกหลายคนนั้นก็สนับสนุนท่าทีนะครับโดยหวังว่าท่านน่ะจะปกป้องผลประโยชน์ของพวกเขาครับแต่พอเข้ารับตำแหน่งแล้วน่ะท่านสีกลับกีดกันพวกเขาส่วนใหญ่ออกไปแล้วก็ใช้การรณรงค์ต่อต้านการทุจริตเพื่อเล่นงานครอบครัวแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาหลายคนเลยครับผู้ที่ตกเป็นเป้าหมายก็มีทั้งคุณเติ้งผู้ฝางบุตรชายของท่านเติ้งเสี่ยวผิงคุณหูเต้อผิงบุตรชายของอดีตเลขาธิการพรรคหูเหยาปังแล้วก็คุณหลิวหยวนบุตรชายของอดีตประธานาธิบดีหลิวเช่าสี เมื่อเร็วๆนี้ครับคุณหยวนหงปิงนักวิชาการด้านกฎหมายชาวจีนออสเตรเลียนั้นก็ออกมาบอกครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีพลังทางการเมืองสามกลุ่มภายในระบอบของจีนกำลังเตรียมที่จะท้าทายท่านสีอยู่ครับกลุ่มหนึ่งนั้นนำโดยคุณหูเตอร์ผิงแล้วก็คุณหลิวหยวนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นตัวแทนโดยคุณเติ้งผู้ฟางแล้วก็คุณเฉินหยวนบุตรชายของอดีตผู้อาวุโสในพรรคเฉินหยุนส่วนกลุ่มที่สามครับก็คือกลุ่มของเหมาฮิสฝ่ายซ้ายจัดตอนนี้ทั้งสามกลุ่มครับก็มีความเข้าใจกันในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็กำลังวางแผนความเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อหยุดยั้งไม่ท่านสีน่ะดำรงตำแหน่งอีกสมัยในการประชุมสมัชชาพรรคครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้ด้วยครับนับตั้งแต่ท่านสีจิ้นผิงขึ้นสู่อำนาจมาท่านก็ได้สอบสวนแล้วก็ลงโทษเจ้าหน้าที่ระดับสูงไปกว่า หนึ่งพัน คนเลยนะครับเจ้าหน้าที่เหล่านั้นน่ะจำนวนมากพร้อมด้วยพันธมิตรครอบครัวแล้วก็เครือข่ายของพวกเขาต่างก็ไม่พอใจอย่างสุดซึ้งเลยครับท่านสียังได้ละทิ้งนโยบายต่างประเทศของท่านเติ้งเสี่ยวผิงที่ว่าซ่อนนครรอเวลาแล้วก็หันไปใช้นโยบายการทูตแบบนักรบหมาป่าที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวซึ่งก็ได้สร้างศัตรูไปทั่วโลกเลยล่ะครับหลายคนนั้นก็บอกว่าความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของท่านสีนั้นก็คือการปฏิบัติต่ออเมริกาในฐานะศัตรูหลักครับจนทำให้ความสัมพันธ์ของอเมริกาและจีนนั้นน่ะตกต่ำที่สุดเลยครับในรอบกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้น่ะท่านสีจิ้นผิงนั้นยังทำให้ประชาชนทั่วไปไม่พอใจด้วยนะครับเขาไม่เคยตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องความยุติธรรมจากคนธรรมดาสามัญเลยในขณะที่ท่านดำเนินโครงการรณรงค์การต่อต้านทุจริตในวงกว้างแต่ท่านก็ไม่เคยแตะต้องอดีตผู้นำพรรคอย่างท่านเจียงเจ้อหมินซึ่งถูกมองอย่างกว้างขวางครับว่าเขาน่ะทุจริตอย่างลึกซึ้งเลยแต่กลับอ้างครับว่าจะสืบทอดมรดกของท่านเจียงเสียอีกท่านสีจิ้นผิงนั้นก็กระชับอำนาจของตัวเองแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างรัฐแห่งการสอดส่องดูแลด้วยแรงกดดันสูงการละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้นก็เลวร้ายลงภายใต้การปกครองของท่านในช่วงสามปีของโควิดรัฐบาลก็บังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่รุนแรงภายใต้นโยบายโควิดเป็นศูนย์ซึ่งมันก็ได้ก่อให้เกิดความโกรธแค้นในหมู่ประชาชนอย่างกว้างขวางเลยครับในขณะเดียวกันความเป็นผู้นำของท่านสีก็ประสบปัญหาในการบริหารจัดการเศรษฐกิจการปราบปรามธุรกิจเอกชนนั้นมันก็ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตแล้วก็อัตราการว่างงานเองมันก็ยังคงอยู่ในระดับที่สูงอยู่ในวันที่ สิบสาม มกราคมครับปี สองพันยี่สิบสอง นั้นมันก็ได้มีชายคนหนึ่งในเขตหลัวหูของเซินเจิ้นชูป้ายเรียกร้องให้มีการโค่นล้มท่านสีจิ้นผิงครับบรรดาชาวเน็ตแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ได้ตั้งฉายาให้เขาครับว่านักรบหลัวหูจากนั้นในเดือนตุลาคมปีเดียวกันครับมันก็ได้มีพลเมืองจีนที่ชื่อคุณเผิงลี่ฟาก็ได้ทำเอาโลกตกตะลึงด้วยการแขวนป้ายบนสะพานซื่อธงในกรุงปักกิ่งครับป้ายเหล่านั้นน่ะก็เรียกร้องความยุติธรรมในการปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและก็ท่านสีจิ้นผิงการประท้วงของเขานั้นมันก็ก่อให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างเลยครับมีผู้คนนั้นเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นกันแล้วแล้วก็เลียนแบบการกระทำของเขามากขึ้นและเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนของปีนี้ครับในขณะที่ท่านสีจิ้นผิงกำลังเยือนสามประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ป้ายประท้วงที่คล้ายกันนั้นมันก็ปรากฏขึ้นบนสะพานลอยในเมืองเฉินตู มีข้อความเช่น หากไม่มีการปฏิรูปการเมือง ก็จะไม่มีการฟื้นฟูชาติ ประชาชนก็ไม่ต้องการพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีอำนาจโดยไม่ถูกตรวจสอบ และจีนก็จะไม่ต้องการมือที่ชี้นำประชาธิปไตยคือทิศทาง เหตุการณ์นี้ครับมันก็ได้ถูกขนานนามว่าเป็นเหตุการณ์เลียนแบบเหตุการณ์สะพานซื่อธงเลยทีเดียว แหล่งข่าวก็ระบุว่าบุคคลที่อยู่เบื้องหลังไปก็คือคุณมู่เหลียน ซึ่งตอนนี้ครับก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปแล้ว มีรายงานครับว่ารัฐบาลน่ะกำลังตรวจสอบความเชื่อมโยงของเขากับต่างประเทศอยู่ด้วย คือมันมีพลังต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ซ่อนเร้นอยู่ในหมู่ประชาชนชาวจีนมาโดยตลอดนะครับ คุณหยวนหงปิงนักวิชาการที่อยู่ในออสเตรเลียก็เพิ่งจะเปิดเผยว่าในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมากระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนก็ได้ออกรายงานภายในถึงเจ้าหน้าที่ระดับมณฑลขึ้นไปเลยครับ ตามรายงานดังกล่าวเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นั้นจะมีการก่อตัวของสิ่งที่เรียกว่าองค์กรสีเทาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วประเทศจีนเลยครับ มีรายงานว่ากลุ่มพลเมืองเหล่านี้เนี่ยแสดงความไม่พอใจอย่างสุดซึ้งต่อสังคม กระทรวงก็เลยเตือนว่าถ้าเศรษฐกิจน่ะยังคงถดถอยต่อไปความโกรธแค้นของประชาชนเหล่านี้มันก็อาจจะพัฒนาไปสู่การต่อต้านทางการเมืองได้ และนอกจากนี้ครับยังมีรายงานด้วยนะครับว่าในช่วงวันที่เป็นวันปีใหม่ครับที่ผ่านมานี่เองครับมันก็ได้มีใบปลิวที่มันเหมือนกัน ซึ่งเรียกร้องให้โค่นล้มระบอบเผด็จการของท่านสีจิ้นผิงไปปรากฏตามวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ๆอย่างเป่ยจิง ซื่อเจีย จวง เจิ้งจัว อู่วน ฉางชา แล้วก็กวางโจวเลยครับใบปลิวเหล่านี้ก็เรียกร้องให้นักศึกษาที่ว่างงานทหารผ่านศึกคนงานต่างถิ่นแล้วก็ผู้ร้องทุกข์ครับดำเนินการทันทีแล้วจัดตั้งกลุ่มรากหญ้าที่มีสมาชิกไม่เกินห้าคนเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยก็คือการเรียกร้องคืนเงินทุนสาธารณะที่ถูกเจ้าหน้าที่ทุจริตขโมยไปแล้วก็นำไปใช้เตรียมการสำหรับลุกฮือของประชาชนและเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนปีที่แล้วครับกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนนั้นก็ได้จัดการแถลงข่าวเพื่อเตือนประชาชนเกี่ยวกับผู้ที่แชร์คำแนะนำนะครับในการผลิตปืนทางออนไลน์แบบไทยประดิษฐ์ครับพวกเขาก็กล่าวอ้างว่าผู้ที่ฝ่าฝืนนั้นน่ะจะต้องเผชิญกับข้อหาทางอาญาถึงแม้ว่าเรื่องเล่าอย่างเป็นทางการนะครับจะมุ่งเน้นไปที่อาชญากรรมรุนแรงแต่ว่าหลายคนน่ะก็เชื่อว่าคำเตือนดังกล่าวครับมันมีเป้าหมายไปที่ผู้ที่กำลังเตรียมการสำหรับการก่อกบฏด้วยอาวุธด้วยเช่นกันครับคุณตู้ตงนะครับนักวิชาการอิสระนั้นก็กล่าวว่ามันมีแวดวงเงียบๆครับอยู่ภายในชุมชนธุรกิจของจีนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยผู้ที่เห็นต่างที่ต้องการจะหลีกเลี่ยงการปรากฏตัวต่อสาธารณะส่วนใหญ่แล้วครับก็จะเป็นผู้ประกอบการพวกเขาเนี่ยก็จะใช้ซอฟต์แวร์ที่ปลอดภัยในการสื่อสารแล้วก็หารือเกี่ยวกับกลยุทธ์ที่มีเป็นประจำครับและเมื่อใดก็ตามที่มันเป็นไปได้พวกเขาก็จะพยายามส่งเสริมแนวคิดประชาธิปไตยต่อสาธารณชนแล้วก็กำลังรอจังหวะครับที่มันเหมาะสมในการดำเนินการแต่บุคคลเหล่านี้เนี่ยก็มุ่งมั่นที่จะ ต่อต้านโดยไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ ถ้าสถานการณ์ทางการเมืองของจีนเปลี่ยนแปลงไป พวกเขาก็มีแนวโน้มจะปรากฏตัวเพื่อแสดงจุดยืนนั่นเองครับ คาดกันว่ามันจะเกิดขึ้นการว่างงานครั้งใหญ่ในไม่ช้านี้ครับ ซึ่งเมื่อรวมกับความไม่มั่นคงทางการเมืองแล้ว มันก็อาจจะทำให้กองกำลังรากหญ้าเหล่านี้นะมีโอกาสที่จะดำเนินการได้ครับ คุณหวังโหยหยุย อดีตเจ้าหน้าที่ต่อต้านทุจริตนั้นก็เชื่อครับว่าทั้งท่านสีจิ้นผิงแล้วก็พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็กำลังอยู่ในจุดที่กำแพงกำลังจะพังทลายลงแล้ว ทุกคนน่ะกำลังช่วยกันผลักดันกันอยู่คุณยูไหลนะครับนักวิเคราะห์จีนนั้นก็กล่าวว่าถ้าระบบการปกครองของจีนตกอยู่ในภาวะวิกฤตจริงๆท่านสีจิ้นผิงนั้นอาจจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เป็นไปได้สามอย่างก็คือถูกจับกุมแล้วต้องถูกรับผิดชอบในระหว่างการปฏิวัติของประชาชนครับหรือเกิดการรัฐประหารขึ้นทางการเมืองหรือไม่ก็เกิดการกบฏของทหารหรือท่านน่ะอาจจะพยายามหลบหนีไปยังหนึ่งในพันธมิตรที่เหลืออยู่ไม่กี่รายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่อย่างไรก็ตามครับประเทศเหล่านั้นเองก็อาจจะลังเลเหมือนกันครับที่จะรับท่านเอาไว้ได้นะครับแม้ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามสิ่งต่างๆนั้นมันก็ดูไม่ค่อยสดใสสำหรับท่านเลยครับถ้าท่านน่ะยังคงเดินอยู่บนเส้นทางนี้อยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับก็มีแพทย์แผนจีนท่านหนึ่งครับที่ศึกษาคัมภีร์อี้จิงหรือว่าคัมภีร์พยากรณ์ของจีนอย่างลึกซึ้งครับก็ได้ทำนายไว้เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม ครับว่าท่านสีน่ะจะกลายเป็นเป้าหมายสำคัญในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ท่านน่ะจะไม่ลงจากตำแหน่งอย่างไรก็ตามครับภายในปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้น่ะเธอก็เชื่อครับว่าท่านน่ะจะต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ร้ายแรงแล้วก็สูญเสียอำนาจไปที่สุดแล้วผู้ที่จะมาแทนท่านนะครับก็จะมีแนวโน้มมาจากภายในระบบเองครับแล้วก็จะเริ่มกระบวนการถอดถอนองค์ประกอบของคอมมิวนิสต์ออกจากการปกครองคุณครักแฮมิลตันปาร์เกอร์ครับนักพลังจิตชาวอังกฤษก็ได้ทำนายเช่นกันครับว่ามันจะมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นร้ายแรงในจีนปีนี้เขากล่าวครับว่าเขาเห็นเมฆควันปกคลุมบนประเทศจีนบนแผนที่ทางจิตวิทยาของเขาครับเขาตีความว่านี่น่ะมันคือสัญญาณว่าจีนจะเผชิญกับสงครามกลางเมืองประเภทหนึ่งเขาก็ยังกล่าวอ้างอีกนะครับว่ามันมีบางอย่างครับที่ดูผิดปกติในตัวท่านสีจิ้นผิงไม่ว่าจะเป็นการป่วยหรือการต่อต้านอย่างรุนแรงอยู่ก็ตามและเมื่อเร็วๆนี้ครับก็ได้มีนักข่าวพลเมืองจากจีนแผ่นดินใหญ่ได้เสี่ยงชีวิตครับส่งข้อมูลไปยังสื่อต่างประเทศนะครับเขาก็กล่าวอ้างว่าเขาน่ะเดินทางไปกุ้ยโจวเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์โดยละเอียดเกี่ยวกับศิลาอักษรซ่อนที่มีชื่อเสียงในปี สองพันสอง นั้นมันมีการค้นพบที่น่าทึ่งในตำบลจางปู้อำเภอผิงถังจังหวัดกุ้ยโจวเขาไปเจอเข้ากับหินขนาดใหญ่ที่มันแตกออกเมื่อประมาณห้าร้อยปีก่อนโดยมีอักษรจีนหกตัวเรียงกันอย่างเป็นระเบียบเลยครับความหมายของมันก็คือพรรคคอมมิวนิสต์จีนจะพินาศวลีนี้มันปรากฏอยู่บนหินที่เชื่อกันว่ามีอายุถึงสองร้อยเจ็ดสิบล้านปีเลยนะครับแม้หลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดโดยทีมผู้เชี่ยวชาญขนาดใหญ่ที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนส่งไปก็ยังยืนยันเลยครับว่าอักษรเหล่านั้นน่ะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเมื่อเร็วนี้เองครับนักข่าวพลเมืองคนหนึ่งน่ะก็ได้ใช้กล้องความละเอียดสูงถึงสองร้อยล้านพิกเซลถ่ายภาพตัวอักษรอาราบิกสี่ตัวที่อยู่หลังอักษรเหล่านั้นครับหลังจากการวิเคราะห์ภาพเขาก็เชื่อว่าตัวเลขเหล่านั้นน่ะมันคือสองศูนย์สองเจ็ดหรือ สอ องพันยี่สิบเก้า เขาคิดครับว่ามันคือการล่มสลายของพรรคคอมมิวนิสต์จีน มันจะเกิดขึ้นภายใน สี่ ปีข้างหน้านี้แหละครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องที่โชคชะตาฟ้าลิขิตเอาไว้แล้วด้วย คุณเอ๋ครับซึ่งเคยทำงานในอุตสาหกรรมสื่อของจีนเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยก็ได้บอกกับ Epoch Times ครับว่าทุกกลุ่มก๊กภายในพรรคคอมมิวนิสต์จีนกำลังรอจุดเปลี่ยนอยู่ เขาเชื่อครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยมีเพียงเส้นทางเดียวที่จะล่มสลายแล้วก็สลายตัวไป มันไม่มีโอกาสสำหรับการปฏิรูปในพรรคแบบเลนินหรอกครับ แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้เลยพลอากาศเอกเบนโฮครับแห่งกองทัพอากาศสหรัฐที่เกษียณไปแล้วก็เพิ่งจะเขียนในนิววีคครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนกำลังใกล้จะล่มสลายแล้ว และท่านสีจิ้นผิงเนี่ยก็อาจจะลงเอยด้วยการเป็นผู้นำคนสุดท้ายของพรรคก็เป็นไปได้ครับ เรื่องนี้เองก็คงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ